สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่31 กค 65ขออภัยนะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับ สำหรับงวดวันที่30ที่ผ่านมานะครับเข้าไป2นอยนะครับ วันที่30เข้า2นอยนะครับ57ออกตรงๆนะครับ57ออกล่างนะครับ VIP 91ไปออกล่างพิเศษนะครับ เกือบเข้าทั้ง3นอยนะครับ ให้98ออก97ล่างปกตินะครับ ดีครับที่ยังเข้า2นอยนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งก็เข้า ทุกนอยนะครับ30เข้า2นอยนะครับผม เห็นไหมครับตามที่ผมย้ำนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางอันก็ออกตรงๆนะครับบางอันก็ออกข้ามกันนะครับเหมือนเอาของปกติไปออกพิเศษแบบนี้นะครับ91ไปออกล่างพิเศษ เรามาดูงวดวันที่31นะครับงวด สิ้นเดือนที่31นะครับพรุ่งนี้ทั้งหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยนะครับวันที่1สิงหานะครับ ลงไว้แล้วนะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยกับหวยลาวนะครับ เรามาดูวันที่31กรกฎาคมนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม สูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับหน่อยละ2สูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละหน่อยเลยนะครับมาดูที่หน่อยพิเศษ หน่อยพิเศษก็จะมีนะครับ1 1 2 2 5 1 1 5เด่น5วิ่ง1หน่อยปกติ นอยปกติก็จะมี 81 18 20 02 เด่น 8 วิ่ง 0 นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ 00 10 01 53 35 เด่น 3 วิ่ง 0 ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เมื่อวานเข้าไป2นอยนะครับ มาลุ้นต่อวันที่31นะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยกับหวยลาวลงไปแล้วนะครับงวดประจำวันที่1สิงหานะครับพรุ่งนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ